สบายดีพี่น้องมาเด้อมาออกแรงงานพี่น้อง
เอาให้งานพี่น้อง
เฮ็ดรักหัว เพิ่นจะเอาดินมาถมทางเขาซอยเฮือนให้พี่น้อง
อันนี้ก็น้องพิน
สบายดีปะลุงนะลูก
สวัสดีพ่อตู้แม่ตู้ ป้าลุง
น้องเพิ่น
สบายดีนะลูก
สบายดีเนาะไปไปไป
อ่ะน้องพินพาน้องอ่องเฮ็ดดู
ลง
สวัสดีพ่อตู้แม่ตู้
น่าเห็นว่าเอื้อยเฮ็ดนะอันนี้ก็
กำลังตื่นนอน
เฮ็ดอันนั้นเนาะ เฮาก็สิเฮ็ดทางใหม่
เป็นทางคอนกรีต
<laughs> น้องกินเฮ็ดทางคอนกรีตพี่น้อง
ฝันบ่ลูก
อันนี้กำลังสิขุดลักหัวเอาออก ขุดเอาออกแล้วสิยับลักหัวเข้าในเนาะอันนี้นะ อีสิขยายทางให้ใหญ่กว่านี้
ให้รถยามมาแก้ใส่ดิน
เฮ็ดแล้วเนาะตอนหนึ่งทางนั้นก็ตำหูบ่ได้เฮ็ดหยัง
ตามชื่อตามซัก
เฮ็ด
ตำจ้า ตำหู
ต้องเอาออกกัน
นี่มีเขาถาม
ฮะ
มีเขาถามเหรอ
ใช่
ไม่ถามนะ
แล้วเฮ็ดหยัง
ไม่ถามมึงบอก
เออ อันนี้ก็ทางเขาเฮือนเขาอีกเนาะอันนี้ก็เฮือนน้องพิน
อันนี้รถชะดอก
ไปแล้วใส่รีวิวให้เบิ่ง มันค่าอันนี้เนาะ ค่า เหงาอยู่แล้ว
อืม
บ่ได้ไปโรงเรียนตอนแรกบ่
หึ
เรียนจบแล้ว
ยัง
เดี๋ยวว่าเรียนจบแล้ว
ต้นงิ้วนี่เขาก็เฉียวออกแล้วนี่จะน้อยนี่ เพิ่น <laughs>
มอง
มุมปาลีกเนาะ
แม่กำลังจะเอาขึ้นได้แล้วรักหัวตัวนี้นะ
ลานหน่อยมาอยู่นำน้องพิน
แม่เขาขึ้นได้แล้วนะ
อยาก
แม่เตยไปไส
ถ้าดึงขึ้น
มาร้อย
เอออย่า
แม่เตยไปไส
ไปหาเงินซื้อขนม
จะแม่นเป็นตะติ
หมดจะดอกอาดอกไว้
ขุดเอ้าคือบ่ดึงออกซะ
แล้วเขาจะเอาหน้ามาใส่
ลอยลักหัวสิล่มทับ
ยาแม่ยาแม่ไหน นักหัวสีดมทาบโอ้ยดื้อบอกเขาเรื่องเลยลูกเอ้ย แม่บ่ได้ให้เฮ็ด
ลอยเบิ่ง มาเบิ่งดู คาและชากับคาหลานมันน่ากินตรงนี้
พ่อปั่นกะ น้อยเกียรจะขาวแล้วป่านนี่
น้องพี่แมงกะเต็ก
คุกไก่ที่นากัน
ไม่กินได้นะสีขาวในหันมาต้องคุดดอก
บ่มากินจน
ทางหน่อยเป็นซอยมาจอกมาแจกเนาะอันนี้นะ ซอยในบ้าน มันเป็นถนนใหญ่กะพูน โอ้ ทางผู้
ถอนหัวออกเรียบร้อยแน่แล้วเนาะ เก็บของ มาจะตามหาโจรนะจักหน่อย <laughs> ตัวนี้มันบอกบ่หรือเปล่า เนาะถอนแล้วเลย บ้านเฮามีการเฮ็ดทางพี่น้อง แม่บ้านนี่ แม่บ้านแม่บ้านต้องเป็นให้ได้ทุกอย่างเนอะแม่บ้าน <laughs> นี่รถเนาะ ถมทางพี่น้อง ทางมันจะเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะชาวบ้านนาหอยปังรวมใจกันเนาะ ชาวบ้านนาหอยปังสู่คนพี่น้อง รวมใจกันเฮ็ดทางถมทาง ชาวบ้านเนาะ ชาวบ้านหอแกแนวโฮม รถมาลงพี่น้อง เนาะ ถมทาง มันให้ปังมันเป็นคุ้มเป็นบ่อพี่น้อง รวมใจกันเนาะ เขาจะถมเป็นคุ้มเป็นบ่อเนาะ ไปเลยพูดเนาะ เป็นคุ้มเป็นบ่อมองได้ก็ไป ถมบ่มองได้มันอันงามกะ บ่ได้ถมเนาะ เพื่อความสวยงามของบ้านเราเองเนาะพี่เนาะ เป็นดมเป็นบ่อแล้วก็ถม จ้อย มองได้เป็นหลุมเป็นบ่อเราก็สิถมเนาะ ถมแล้วคอเนาะพี่เนาะ ปลูก ปลูกไปปลูกมาปลูกมาปลูกมาเนาะ พอแล้วนี่ค่ะ อ่ะก็ เดี๋ยวพี่น้อง กำลังสิมาบุกเบิก ชนออกชนออกเออไม่สิพาดหัวแม่นี่ล่ะลูกเอ้ย เอาเขาสิชมทางเฮ้ย ชมทางนะพี่น้อง นะ ดันต้นงิ้วออก แม่ใหญ่ปลูกต้นงิ้ว เนาะ พระเจ้ากำลังสิมาถมทางเนาะซอยเขาเฮือนนี่เนาะพี่เนาะ อืม เนาะรถดินเขาเลย แรปพี่แรป
โอ้ยมันเมื่อแห้งกินว่าเรากินบุญนะ
พิน ไปไกลลูก ชมทางบ้านเฮาเนาะทางบ้านเฮาทางเขาเฮือนมันบ่ค่อยดีปานใดเนาะหน้าฝนนะ เละตุบเปะ อืม เดี๋ยวก็รถไถใหญ่เพิ่นมากวดลงเนาะ ผมทางทางบ้านเฮามันยังเป็นทางลูกรังอยู่เนาะมันบ่ได้แม่นทางอันนั้นเนาะ เนาะ อันนั้นไม่เท้าเคลือบเนาะ ชมทางพี่เนาะ สบายดีป้าลุงในลูก นี่ได้ผูกปากเออสบายดี น้องพิน กำลังเนาะ ลงทางเฮือนเฮาเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง กดติดตามให้เฮาแน่